เอาสองเพลงก็ได้ ตัด feel เลยดีกว่า
เราซึ้งพอแล้วพอแล้วซึ้ง
โอ้
เรามาตัด feel กันดีกว่า ขอรับของกันนะคะแป๊บหนึ่ง โอ้น่ารักมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่แย่งไม่ได้แย่งใครนะแย่งแท้
เธอเอาขิงไปแท้ของฉัน
เดี๋ยว ขิงมันเป็นหมา
เอาไป เขามีวอดก้าแล้วเธอยังไม่มีนี่
เธอเอาขิงไปเอาแท้มา
เธอลืมไปเลยเขามีปุ๊กปิ๊ก
เรายอมข้อเดียวแค่เรื่องของฟานี่แค่นั้นแหละ
จะเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรไปมีความ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษที่เจอค่ะ เล่นนานเริ่มเหนื่อยเริ่มเพลีย
โอเค
พี่ผู้ป่วยร้องไห้อยู่บนเตียง
เราบอกพี่ภูมิด้วย พี่มิ้น ก็จะมีเวลาพักได้ยังไงเนาะ วัด วัดวัดวัด ไปแฟนจะให้ของ
ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ฟังเธอไม่ฟังมาทำลายความรักเรา
พี่เป็นนักดนตรีหนู
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมัน
โอ้ใจเย็นนะล่ะ
เขาก็มีคนของเขาอยู่
น้องชายลูก พี่มีสองคนนะลูกนะ
คนของคุณจะไม่ว่าผมใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เดี๋ยวเจอน้องกระทืบมือน้องวาเลนไทน์
ไม่มีอะไรลืมไปลืม
โอเค เรามาจบกันด้วยเพลง เอาอยากจ้างต่อ
ใครจ้างต่อติดต่อ Checkmate เลยค่ะ
เอาเป็นว่า เขามีวงต่อนะฮะบนระบบก็ต้องเป็นระบบนะคะแต่ว่าทุกคนกรุณาอย่าออกตอนหนูออกนะคะไม่สวยงามนะคะแล้วเขาจะไม่จ้างพวกหนูนะคะ คือว่าใครประสงค์อยากจะกลับก็กลับแต่ว่าไม่ใช่ลุกกันออกไปหมดนะคะ
เราต้องทำข้อตกลงก่อนใช่ไหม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 
เขาตกลงอะไรจะไปบังคับเขาเธอจะจ่ายตังค์ให้เขาไหมล่ะ เดี๋ยว
แล้วก็นั่นแหละก็นั่งกันต่อนั่งกันต่อ
เป็นว่ามัน เดี๋ยวมีนักร้องที่เสียงดีเหมือนกัน
สวยกว่าเราอีกเมื่อกี้ฉันได้ข่าวว่าเฮฮากันไปแล้ว
ไม่มีสวยกว่าเราแล้วบอกเลย
ไม่มีหรอกเราว่ามี นี่เราเจอเยอะแยะเลยสวยกว่าเธอเต็มเต็ม สวยไปหมดเลยหล่อๆนี่ขาดของขาดมาก หล่อๆหายากเชคสเปียร์เนี่ย
สวยแล้วรักไหม
สวยรักมาก รักมากรักกว่านี้ไม่มีอีกละอ่ะฮะอ่ะฮะเทใจทั้งใจไปให้เธอหมด
เดี๋ยว น้องมาแล้วให้น้องร้องสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา
เฮ้ยพี่ชอบเพลงน้องมากเลยบอกเลย
น่าร้องนิดนึงร้องนิดนึง
พี่ร้องผู้หญิงได้
ตึงเข้ามาหมดสถานะ ร้องทุกวัน ทุกวันเถอะ ขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่งขอ เอา มามา มาแล้วท่อนหนึ่ง
ร้องยังไงก็ได้ห้ามจบนะจบกูซวยเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดไม่เพราะตีตาย
ห้ามจบนะ
น้ำร้องทุกวันจนพี่เพลียทำช่วยสนองมาหน่อย ตีตายมาขอหนึ่งท่อน
ไปดู AR แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
คือพี่นักดนตรีพี่ก็เล่นไม่ค่อยเอาเป็นว่าน้องขี้เกียจร้องเพลงอะไร
ให้แค่ในเพลงแล้วจบนะจบนะ
โอเคเต้นตามน้องเข้าไป ชิวๆเดี๋ยวเต้นตามน้ำเมื่อกี้
นี่ โอ้โห มางี้กูงงเลย อะไรวะอยู่ดีนั่งอยู่ดี
อันนิดนึง
เรียกมา นี่คือให้ทำอะไร
ชูทำอะไรเอาแบบว่านิดนึง sample pre-hook ร้องไงนะฉันลืม
ฮะ
เต้นด้วย
เต้นด้วย ค่าตัวหาร3นะครับผมวันนี้ ก็ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่มาดูผมวันนี้นะครับ
เออเอา
ให้ร้องอะไรท่อนไหนท่อนไหนล่ะ
เอาพี่ฮุกน้องร้องไงนะฉันลืม ไม่ใช่นั่น verse สิ
ในว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องเสีย
ฉันเสียใจ
โอ้ รักไม่รักไม่รักไม่รักหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้แค่ชั่วคราว
ใช่ไหมบอกแล้วฉันบอกแล้วว่าเหมาะกับฟีกับน้องมากอ้าวใคร เห็นโอกาสและช่องทางนะคะ
เหมาะจะทำอะไรนะ
featuring
อ๋อได้ยินเขาบอกว่าซีดกับ
feat โอ๊ยน้องยืนเขินอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องชาเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่มานะคะขอบคุณควีนด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ก็เป็นน้องที่รักของเอมนะ
ฉันก็รักของฉัน
เดี๋ยวแกจะรักอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าไม่ยื้อไม่ยักไม่อะไรทั้งนั้นละ
ไม่เยอะแล้วเพลงสุดท้ายดีกว่า
ฉันจะกลับบ้านไปนอนตีตูดตัวเองละ
ไปไม่มีไฟแล้วความเสียแน่แล้ว
โอเคค่ะสำหรับใครที่ติดตามนะคะ AimNam นะคะงานหน้านะคะเราพบกันนะคะที่ขอนแก่นตลาดต้นตาลค่ะ confirm นะคะ27 มีนาคมนี้เจอกันนะคะ วันนี้สนุกไหม แล้วเราเจอกันที่ตลาดต้นตาลโอเค ขอบคุณค่ะกลับบ้านกันดีนะคะเมาไม่ขับรักนะจุ๊บจุ๊บ